แล้วพี่ต้อมต้องบอกแต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ่า
ต้องพูดด้วย
พูดเลย
เอาละครับเนี่ย เราจะมาดูเบี้ยแก้กันนะครับ ของแท้ๆเลยนะครับ
แท้เลยครับ
ออกจากหลวงพ่อเลยนะครับ
อาจารย์ต้อมครับ
มาดูนะครับ อาจารย์ ต้อมท่าใหม่ครับ นี่ครับ เราจะมาดูเลยครับ อภินิหารมีจริง ดูกันจะจะครับ ดูใกล้ๆนะครับ
เหนื่อยบางแสนเนี่ย ป่วยเลย
เมื่อคืนเดินเหนื่อยครับ
เทือกเขาปามีดินแดนแห่ง
ลองดูครับ เอาแล้วครับ เดินแล้วครับ
จ๋าลูก
ของจริงๆแท้ๆเลย
ฮัลโหล จ้าตื่นแล้วจ้าเพิ่งตื่นจ้ะ
เอเชียกลางเป็นทุ่งหญ้าและทะเลทรายกว้างใหญ่ที่แห้ง
นะครับ เบี้ยแก้ครับตะกี้บีบน้ำมะนาวครับ
คิดถึงเดี๋ยวป้าโทรไปหาเดี๋ยว
เบี้ยแก้ชอบน้ำมะนาวครับ โอ้โห เดินกันจริงๆเลยครับ
เย็นๆโทรหา
เป็นทะเลสาบ
คิดถึง
ที่ใหญ่พอที่จะเรียกว่าทะเลได้เลย ทะเลอาลัล
ไม่มีสลิงนะครับ ไม่ใช้สแตนอินเลย
แล้วแม่น้ำมาจากไหนจากท้องที่แห้งแล้งเช่นนี้
เบี้ยแก้ ของแท้ๆ จากหลวงพ่อแล้วพี่
ก็ต้อมมา
หลวงพ่อต้อมเลยครับ ได้มายังไม่รู้วัดเลยครับเนี่ย
เป็นที่ราบสูงที่อยู่สูงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ตรงกลางทวีปเอเชีย เป็นแหล่งน้ำสำคัญของเอเชียกลาง
ห่างกันไม่ได้ครับ
น้ำปริมาณมหาศาล
เดินเลยเห็นไหม
ห่างกันไม่ได้จริงๆนะ
จากหิมะ และธารน้ำแข็ง
ห่างกันไม่ได้ครับ วิ่งหากันครับไม่ใช่น้ำไหลนะครับ
ที่ละลาย และไหลลงสู่แผ่นดินด้านล่าง
พื้นเราไม่
ฤดูร้อนมาเยือนปามีในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม
สรรพคุณแก้อะไรพี่ แก้คุณไสยเหรอ
เป็นช่วงที่ธารน้ำแข็งปล่อยน้ำลงมามากที่สุด
แก้หวัดแก้ไอแก้เจ็บคอ
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้
กินเข้าไปเลยใช่ไหม2 เม็ดพอดี น้ำตามเข้าไปเลยใช่ไหม
ไม่รู้สรรพคุณอะไรได้มาโดยที่ไม่รู้เรื่อง
ไหลลงสู่ยาว ก่อให้เกิดทะเลสาบน้อยใหญ่ในท้องที่
แก้เรื่อง
โอ้โห วิ่งห่างกันไม่ได้เลยครับเบี้ย
เดินใหญ่แล้วเดิน
แก้คุณไสยแก้
แก้
ในปามีมีทะเลสาบราว
ไสยศาสตร์
ใครมีโดนของมาครับ
500แห่ง
เบี้ยแก้ช่วยได้ครับ
เดินเดินเดินใหญ่แหละ
ของแท้ๆเลย เห็นกันจะจะ
แต่น้ำส่วนใหญ่เค็มเกินกว่าที่จะยังชีพได้
ขยับห่างอีกเดี๋ยวก็รู้เดินอีก
ห่างไปห่าง
ลอง
วางห่างๆกันนะ
นี่พื้นนะครับพื้นบ้านนะครับ
อันนี้พื้น
ไม่มี แม่ลงแม่เหล็กอะไรฝังนะครับ
อุลุนกู
พื้นบ้านแท้ๆเลยครับ
สูง 40 เมตร
เดินใหญ่เลย
เดินหากันปื๊ดเลยไม่ใช่ว่าพื้นเท
เหนือระดับน้ำ
เอียงมุมไหนก็เดินวิ่งเข้าหากัน
เป็นหนึ่งในทะเลสาบไม่กี่
นี่ครับ
พื้นไม่ได้เทครับ
แห่ง ที่มีปลา
นั่น
พื้นบ้านนะครับ
เดินสวนนะเดินสวน
นี่เอาเดินเข้ากันละ
เห็นไหม
มันห่างกันไม่ได้จริงๆนะพี่ตอง
บุรุษคุณเช่คนตกปลา
ห่างปุ๊บเดินเข้าปั๊บเลย
ดึงอวนที่เขาวางไว้เมื่อไหล
ไม่ใช่ว่าพื้นไหลไม่ได้ไปตามน้ำ
เหมือน
นั่น
เหมือนมีชีวิตนะพี่นะ
เหมือนมีชีวิตเด้อ ห่างกันไม่ได้ด้วย
อวนเต็มไปด้วยปลาสกายฟิช ชื่อซึ่งคนที่นี่เรียก
วิ่งเข้าหากันนะดูวิ่งเข้าหากันลูก อย่าทำขายหน้าลูก
ปลาสกายฟิชเป็นปลาที่อยู่ในปามี
ไปอยู่คนที่เขามีบุญ ผมต้องการให้คนมีบุญ คนที่เป็นเจ้าของจริงๆได้ไปครอบครอง
ราคาอยู่ที่
สกายฟิชเป็นปลาชนิดเดียวที่อยู่ใน
30,000มาเอาเลย
เสนอราคามาแล้วมาคุยกัน
ที่นี่ไม่มีปลาอื่นแล้วครับ มีแต่ปลานี่
อยากได้มากก็จัดไปตามกำลังศรัทธา
ผมอยู่ได้ด้วยการ
ใครโดนคงโดนของนี่แก้ได้เลยนะเนี่ย
อาจจะพูดได้ว่าทะเลสาบเนี่ยเป็นของขวัญ
ตั้งไว้เท่าไหร่ต้องบอกเขาด้วยสิ
บอกเขาสิ
ที่
เออ
ตังขึ้น
พระเจ้า
เสนอมาคุยกัน
ประทานมาให้กับพวกเราก็เป็นได้ครับ
ผมพอใจผมปล่อยเลยสำหรับคนที่ชอบจริงๆ
ใจรักเอาไปเลย
ใจรักเอาไปเลย
กระแสน้ำที่เริ่มต้นในปามีไหลต่อเนื่องไปทั่วเอเชียกลาง
แก้คุณทรงคุณใสครับผัวใครนี่ไปหลงผู้หญิงนี่เอาไปลองดูได้
และ รวมถึงทะเลอาหรับ ในที่สุด
อันนี้เรื่องนี้เรื่องจริงผัวเมียกลับมาหากันเลย
กลับมาแน่
แม่น้ำสองสายแห่งอัลจีเรียและซีดา
เพราะว่าของเขาเบี้ยผัวเบี้ยเบีย
ซึ่งไหลไปลงทะเลอาหรับ
แยกกันไม่ได้
ตัวผู้ตัวเมียครับ
แม่น้ำที่ใหญ่
ตัวผู้ตัวเมียแยกกันไม่ได้
ที่สุดในเอเชียกลาง
ผัวใครติดเมียนงเมียน้อยครับลองดู
เริ่มจากธารน้ำแข็งในปามี
ได้จริงๆ
เดินเมียใหม่
ธารน้ำแข็ง
เดินไปหากันให้ลูก
มีขนาดใหญ่ที่สุดในธารน้ำแข็งเกาะพันแห่ง
เดินมาลูกเดินมาเดินมาลูกเดินมา
ในปามี
ผมเป็นเจ้าของครับผมสามารถที่จะบอกเขาได้
และเป็นธารน้ำแข็งของภาคพื้นทวีปที่ยาวที่สุดในโลก ดังนั้นมันจึงปล่อยน้ำปริมาณมหาศาล
กลับ
ไหลลงสู่ลุ่มน้ำ
ไปเอายายเก๋มาให้พี่ต้อมกิน
แม่น้ำวานอยู่ตรงหน้าธารน้ำแข็งเพชรเชนโก้พอดี
โอเคครับวันนี้พอแค่นี้
พอแค่นี้เหนื่อยแล้วครับ